นะครับทาโร่วิ่งนะครับ วิ่งลู่วิ่งอย่างสนุกสนาน แล้วก็กินไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับ ดู ความพริ้วของเขานะครับ แต่ว่าลู่วิ่งลู่วิ่งน่าจะเล็กไปนิดนึง เพราะว่าตอนวิ่งจมูกมันจะโดนตรงหน้าบนนะครับดู ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ ความพลิ้ว ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่าในในตาจริงนี่โคตรสุดยอดเลยครับ ตอนนี้น่าจะพักเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อ ผมจะให้ดูภาพมุมสูงนะครับ ดูเพลินๆไปนะครับ รอห้านาทีถึงห้านาทีเดี๋ยวค่อยปิดคลิป เดี๋ยวขยับอาหารให้มันไหมได้แล้ว เอาจุ้ม จุ้มจุ้มโอ้ความพริ้วไหวของทาโร่นะครับ อืม ผมรู้สึกถ้าวิ่งมันดูวิ่งไม่ค่อยรอดอะ <laughs> ดูดูดูเท้ามัน รูน่าจะเล็กไปนะผมว่า โอ้เพราะไอ้ตรงกลางเนี่ยครับมันติดตัวทาโร่อยู่ในไอ้สีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นแกนอยู่ครับ มันติดตัวทาโร่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงกลางนั่นนะครับ น่าจะหาของกินแน่เลย ชมไปยาวๆนะครับ ตึ๊บ ตั้งว่าโทรศัพท์ไว้อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไป จุดเรืองสอนก่อนนะครับ ผมสังเกตแล้วนะ ตอนวิ่งมันจะมีเสียงเสียงลู่วิ่งด้วยนะครับ ผมนอนรอดูไอ้ทาโร่วิ่ง ผมรอดูเจ้าทาโร่วิ่งยาวๆครับ เราจะได้กดดันให้มันวิ่งได้ยาวๆ แต่จริงไม่กดดันมันก็วิ่งอยู่แล้วครับผม แต่ผมพูดให้ มีแรง เจ้าทาโร่น่ารักจังเลย อืม ตอนนี้มันวิ่งประมาณสิบนาทีได้แล้วนะครับ ใกล้จะสิบนาทีแล้วเจ็ดนาทีกว่านะครับ จะ แปดนาทีแล้วนะครับ วิ่งต่อเรื่อยๆ สาเหตุที่มันไม่อ้วนอย่างนี้นะครับ มันวิ่งแล้วมันออกกำลังกายดีนะครับ ถึงบางคนอาจจะบอกว่าเวลาแฮมสเตอร์อ้วนมันน่ารัก มันน่ารักจริงครับ แต่ผมว่ามันอึดอัด เพราะผอมอย่างนี้ก็ดีแล้ว แต่ถ้าอ้วนมันก็จะน่ารักนะครับ แล้วแต่คุณชอบนะครับสำหรับผม แต่ผมว่าต้องอ้วนกว่านี้ไอ้เจ้าทาโร่นี่น่าจะผอมเกินไป ต้องอ้วนกว่านี้สักนิดนึง ดูวิ่งจิ๋วมากเทียบกับขนาดตัวเจ้าหมอนี่ มองอะไรหลาว มองอะไรหลาว วิ่งต่อ เออ ทาโร่นี่ชอบโชว์นะครับ เวลาเห็นกล้องหรือ เวลาคนอยู่นี่ชอบโชว์ แต่โชว์เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันไม่โชว์ หันมามองอีกแล้ว อืม วิ่งต่อ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ตอนประมาณสิบนาทีสามสิบวินะครับ เพราะแบตผมใกล้จะหมดแล้ว จะได้ให้มันอยู่วิ่งอยู่ในที่มืดๆสบายๆบ้าง โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ